มาต่อกันที่ละครสุดฮาอย่างสะใภ้เจ้าสัวที่เพิ่งจะถ่ายคิวสุดท้ายกันไปพร้อมๆกับการอวยพรวันเกิดให้กับพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลกันแบบ ลืมไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ
ต้องให้เครดิตทีมนักแสดงว่าฮามืออาชีพกันจริงๆเลยค่ะเพราะทำให้การทำงานละคร comedy สะใภ้เจ้าสัวคล่องปรือเปิดไวปิดกล้องไวและเตรียมส่งมาให้ฮากันไวไวทางหน้าจอช่องสามเร็วๆนี้ค่ะและทั้งหมดก็ขอทิ้งทวนปิดกล้องกันด้วยฉากปรองดองกันสักทีระหว่างมวยคู่เอกเจ้าสัวต้อยกับสะใภ้อีสานบ้านนาเบนซ์พรชิตาที่บรรยากาศก็ยังฮากันจนซีนสุดท้ายเมื่อทุกคนพร้อมใจกันขายมุกผู้กำกับขอว่าวอีสานตามสะใภ้เบนซ์กันซัดแซบอีหลีไปเลยเด้อ
ลินสิขอโทษหลายที่มาคิดไล่
พอแล้วลิน พูดธรรมดาก็ได้
ป้าบถือโทษกดปลาดอกแน่ อะไรเงี้ย
ภาษาอะไรนะคะเมื่อกี้
ภาษาใต้
อีสานครับ
แต่มันไม่ใช่
ยากนะยาก
ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะแค่เราเล่นกันเองฉากไม่ได้ตลกก็ขำกันเกือบตายอยู่แล้วตอน
มีการเบียดกระแทกกันระหว่าง บอลโลก
ถูกต้อง
กับสะใภ้เจ้าสัวนี่
ดูแล้วนะคะ
เอาดูดูได้ดูสะใภ้เจ้าสัวก่อนโอ้โหสนุกสนานเต็มที่แล้วไปลุ้นกับฟุตบอลโลกนี่
เป็นละครฮาน้ำตาเล็ดจริงๆค่ะที่มีมุกแกล้งกันตลอดไม่เว้นแม้แต่การทำเซอร์ไพรส์ birthday ให้กับพระเอกตุ้ยผู้จัดป๋าปิ่นณัฐนันท์และทีมงานยังขอมอบเค้กสุดประทับใจให้ซะเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ตอนแรกจะเอาของจริง